ครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีบอนสีนะครับ มาแบ่งปันกัน ครับ มีหลายอย่างเหมือนกันครับ มีตอนอันนี้อันนี้คือ <coughs> คือเจ้าจักรพรรดินะครับ ครับต้นใหญ่ๆด่างๆหน่อยเลยครับกัดสี นี่หลอดใหม่ครับ ที่ออกสีแดงๆหน่อย ผมขายแค่แปดร้อยเองครับ โอเคครับ อันนี้มัคควานครับ นี่มัคควานยังไม่ได้ปล่อย เพราะมันยังเล็กอยู่ครับ มีต้นใหญ่อยู่หลายต้นอยู่เหมือนกันครับ มัคควาน อันนี้หงสุวรรณนะครับ หงสุวรรณ ครับ แล้วก็มีลูกไม้ต้นใหญ่ๆครับ มีหลายอย่างมีเพชรเจ็ดสี ลูกไม้เพชรเจ็ดสีครับ อันนี้เป็นพระนครครับ ก็ต้นหัวครับ มีหัว วางไว้กำลังแทงขึ้นมาใบเดียวครับ ครับ อันนี้หงเหินครับ อันนี้นางฟ้าจำแรงครับ นางฟ้าจำแรงครับ ครับ นี่ครับ มีหลายอย่างเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็ <coughs> ทักแชทกันมาเลยครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ